ONE Championship เพชรจีจ้าเผยที่มาประสบการณ์สุดห้าวชกนักมวยชายกว่า หนึ่งร้อย ไฟต์ ย้อนดูความเก่งกาจในวัยเด็กของเพชรจีจ้าเคยปะทะฝีมือนักชกชายมากกว่า หนึ่งร้อย ไฟต์ก่อนก้าวขึ้นเป็นดาวเด่นของ ONE ในทุกวันนี้ เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทเฉพาะกาล หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์วัย ยี่สิบสอง ปีจากชลบุรีย้อนเล่าถึงชีวิตการชมในวันเด็กซึ่งตนมีฝีมือยอดเยี่ยมถึงขนาดหาคู่ชกเพศเดียวกันได้ยากต้องหันไปขึ้นเวทีสู้กับคู่ชกชายมากกว่า หนึ่งร้อย ไฟต์ก่อนกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เธอมีกระดูกมวยสุดแข็งแกร่งผงาดสร้างชื่ออยู่บนสังเวียนระดับโลกอยู่ในเวลานี้ เพชรจีจ้า คนซ้ายได้รับการดูแลจากคุณพ่ออย่างดี จุดเริ่มต้นแรกในวงการนักสู้ของเจ้าของฉายาเดอะควีนในวัยหกขวบต้องเจอกับงานยากทันทีเมื่อเธอต้องจับคู่ซ้อมกับนักมวยชายตั้งแต่เด็กก่อนอาศัยความมุมานะพยายามพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเธอแกร่งพอสามารถสู้ได้กับทุกคน หนูซ้อมวันแรกมีนักมวยชายที่เป็นฝาแฝดกันมาปล้ำรุมหนูทันทีตอนกอดคอปล้ำกันหนูยังพอรับมือได้แต่พอสู้กันหนูสู้ไม่ไหวเพราะพวกเขาแข็งแรงมากวันนั้นเขากดคอหนูจนกินข้าวไม่ได้เลยค่ะ เพชรจีจ้าในวัยเด็กสู้กับนักชกชาย หลังจากนั้นผ่านไปเกือบสองเดือนเขาฝึกซ้อมให้หนูรุมหนูทุกวันจนแข็งแกร่งมากขึ้นสุดท้ายกลายเป็นหนูที่เล่นงานพวกเขาได้หนักขึ้นขึ้นจนเขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วไม่ยอมมาซ้อมด้วยกันและถึงกับเลิกชกมวยไปเลยค่ะ เพชรจีจ้าในวัยเด็กสู้กับนักชกชาย หลังจากฝึกมวยไม่นานเพชรจีจ้าที่ตอนนั้นใช้ชื่อในวงการว่าเพชรศรีนินตามชื่อเล่นของเธอคือนินได้ขึ้นชกครั้งแรกในงานวัดแถวบ้านเจอกับนักมวยชายทันที โดยถือเป็นจุดกำเนิดความแข็งแกร่งที่ติดตัวเธอมาจวบจนถึงในทุกวันนี้ ไฟต์แรกในชีวิตหนูได้ขึ้นชกกับนักมวยชายทันทีเนื่องจากไม่มีมวยหญิงในรุ่นน้ำหนักเดียวกันจากนั้นนับตั้งแต่ไฟต์ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เป็นต้นมาหนูก็มีโอกาสขึ้นเวทีสู้กับผู้ชายมาเรื่อยๆเรียกได้ว่าเจอกันเยอะมากจนจำแทบไม่ได้ คาดว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ไฟต์เลยค่ะ สำหรับเพชรจีจ้าเตรียมเจอความท้าทายครั้งใหญ่ปะทะฝีมือตัวแม่เจเน็ตทอดเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทคนปัจจุบันวัย สามสิบแปด ปีจากสหรัฐอเมริกาเพื่อพิสูจน์ฝีมือหาเจ้าบัลลังก์ของรุ่นนี้เพียงหนึ่งเดียวในศึก ONE Fight Night ยี่สิบ โดยจะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทราในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกาซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ เก้า มีนาคมนี้ แฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมศึก ONE Fight Night ยี่สิบ ในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม และติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch dot onefc dot com บางประเทศ Facebook และ YouTube วัน บางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา แปดนาฬิกาและทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย รับสัญญาณสดเวลา สิบนาฬิกาพร้อมติดตามข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ทางเว็บไซต์ วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี เอช ที เอช